ก็ดีเหมือนกัน
ให้ใจมันเจ็บสักบ้าง
จะแน่นแค่ไหนมันก็หลุด ทักทายยามเช้า พร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ user ค่ะ ที่แวะเข้ามา สบายสบายมื้อนี้วันจันทร์ วันจันทร์ต้องสีเหลือง แต่นี่สีม่วง
เจ็บไม่ละหัว
โทนม่วงเลยมื้อนี้โทนม่วงเลย
เธอก็อยู่
เหมือนเธอ
ไอเรามันแส
แสบหาเรื่องขอบคุณค่ะ
ชอบไปทำสิ้นเปลือง
สวัสดีตอนเช้า ประภาพร พี่ประภาพร สวัสดีค่ะ
เขาทำเธอ
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า แก่แต่สวยนะ
ไงแล้ว
แก่แต่สวยนะ นี่ว่าจังไดนี่แหม
ล้างทอน้ำตา
ว่าแก่ ไม่กล้า